อใจมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ภาษาอังกฤษพูดยังไงดี นอกจากโอเค very good วันนี้นะคะพลอยมีให้สวยๆหลายประโยคนะคะ เลือกใช้กันดูค่ะ มาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ สมมติว่าคุณเป็นเจ้านายเนาะลูกน้องเดินมาเอางานมาให้คุณ แล้วถามว่าเอ้ยงานเป็นไงบ้าง คุณอยากจะบอกว่า อืม พอใจค่ะ ภาษาอังกฤษสามารถพูดได้ว่า I'm happy with it. I'm happy with it. I'm happy ตรง hap นะคะ hap ดังๆ แล้วก็ p เบาๆ happy ไม่ใช่ happy ค่ะ happy นี่คือคนไทยค่ะ happy happy birthday อันนี้คนไทย แต่ happy ภาษาอังกฤษ I'm happy with it. I'm happy with it คุณสามารถเปลี่ยนคำว่า it นะคะ เป็นสิ่งอื่นๆที่คุณพอใจได้ I'm happy with your report เอ้ย ฉันพอใจกับรายงานที่เธอส่งมา I'm happy with your email อุ้ย อีเมลส่งมาดีมาก พอใจมาก I'm happy with your email อุ้ยแบบว่าฉันแบบว่าแฮปปี้มากกับเอกสารที่เตรียมมาให้ I'm happy with your document. I'm happy with your document อ่า แบบที่หนึ่งก็ได้ไปแล้วนะ มาดูประโยคที่สองกันเลยค่ะ ลูกน้องคนเดิมนะคะ เอาโปรเจกต์ใหม่มาให้ค่ะ เพิ่งทำเสร็จหมาดๆด้วยความตั้งใจ แล้วคุณก็แบบอุ้ยพอใจมาก พอใจ พอใจนะคะ สามารถเปลี่ยนจากคำว่า happy เป็นคำว่า satisfied ก็ได้ I'm satisfied with it. I'm satisfied ตรงนี้อ่านว่า satis แล้วก็ fied นะคะ satisfied satisfied เน้นตรง sat satisfied. I'm very satisfied with it. I'm very satisfied with it. With it อีกแล้วนะคะ with it ก็เชื่อมด้วยเนาะ with it. I'm very satisfied with it. I'm very satisfied with it อ่าแบบโทนนี้นะ คุณฝึกไว้ เพราะเวลาที่คุณไปกินข้าวต่างประเทศแล้วคุณแบบอุ้ยอาหารอร่อยเหลือเกินเจ้าของร้านเดินมา คุณพูดประโยคนี้เลย I'm satisfied with it. I'm satisfied. I'm satisfied อ่าแบบนี้ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ เป็นประโยคคล้ายๆกับคำว่าพอใจเหมือนกัน แต่แบบพูดอ้อมๆโอ้ยบริการดีไหมคะ คุณสามารถพูดได้ว่าอุ้ยบ่นไม่ได้เลยค่ะ ก็คือแบบพอใจค่ะ พอใจ Couldn't complain at all. Couldn't complain at all. Couldn't couldn't complain complain at all at all เชื่อมเสียง at all นะคะ สามารถอ่านเป็น at all ได้เลย Couldn't complain at all. Couldn't complain at all. Couldn't complain at all เวลาฝึกพูดนะคะ พูดให้มั่นใจ พูดให้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณพูดช้ามันแสดงถึงความไม่มั่นใจ Couldn't complain with it แต่ถ้าพูดเร็วเกินไปก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน Couldn't complain with it พูดอะไรไม่ทันนะคะ แต่พูดให้เร็วขึ้นด้วยความมั่นใจ Couldn't complain at all. Couldn't complain at all อ่าแบบนี้นะคะ โอเค ไปดูประโยคต่อไปกันค่ะ คุณไปกินร้านอาหารต่างประเทศร้านหรูนะคะ แล้วเจ้าของก็เดินมาอ่าแล้วถามว่าแบบร้านเราเป็นไงบ้างคะ คุณอยากจะบอกเขาว่าพอใจค่ะ อยากจะชวนเพื่อนๆมากินที่นี่เลยค่ะ คุณจะพูดว่า I would definitely recommend it. I would definitely definitely def ดังๆนะคะ แล้วก็ recommend rec มีเสียงอะไรเรเรเสียงเรนะคะ เสียงเรก็คือเสียงเรไม่ใช่เสียงเลเรเลเรเรเรต้องคนละเสียงห้ามออกเหมือนกัน I would definitely recommend it.
I would definitely recommend it. I would definitely recommend it. I would definitely recommend it. เวลาพูดนะคะ จะตัด I would ออกก็ได้ เหลือแค่ definitely recommend it. Definitely recommend it. เพื่อนถามแกร้านนี้อร่อยไหมโอ้เห็นแกไปกิน definitely recommend it. Definitely recommend it. อร่อยมากแกแซ่บมากไปกินเลยอ่าแบบนี้นะคะ มาดูประโยคต่อไปค่ะ ร้านเสื้อผ้าบ้างค่ะ อืม คุณแบบว่าไปลองเสื้อนะคะ ซื้อชุดร้านเขาอุ้ยใส่ได้ดีมาก เจ้าของร้านเดินมา เป็นไงคะ ชุดร้านเราชอบไหมคะ คุณจะบอกเขาว่า โอ้โห ใส่ได้แบบพอดีเป๊ะค่ะ พอใจมาก It fits me very well, thanks. It fits me very well, thanks. ไม่ได้แปลว่าครับนะคะคำว่า fit fit แปลว่าแบบพอดี it ในที่นี้ก็คือชุดเนี่ย ชุดที่คุณพูดถึง It fits me very well แล้วก็ thanks แต่ว่าตอน thanks ใช่ไหมมีการกัดลิ้นนะคะ คุณต้องเห็นลิ้นไก่นิดนึง thanks thanks It fits me very well, thanks. It fits me very well, thanks. โอเค เวลาที่อะไรมันพอดีกับคุณนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนคำว่า it เป็นสิ่งอื่นๆ อย่างเช่น This sweater fits me very well. This sweater fits me very well. This cardigan fits me very well. This lipstick fits me very well. And I think this lipstick will fit you very well too. แบบนี้นะคะ ลองเปลี่ยนประโยคกันดูใช้คำว่า fit ค่ะ มาดูประโยคต่อไปค่ะ สถานการณ์ก็คือคุณเดินเข้าไปร้านที่คุณชอบมากนะ ร้านนี้คุณซื้อลิปสติกบ่อยมากเลย คุณชอบครีมร้านเขา เดินเข้าไป อ่ะ เจ้าของร้านเดินมาถามว่าแบบ อุ้ยชอบไหมคะ สินค้าที่ซื้อไปครั้งที่แล้ว คุณจะบอกว่า อุ้ยพอใจค่ะ ชอบมากเลย สามารถพูดได้ว่า I'm glad to have bought it. I'm glad to have bought it นะคะ bought มีเสียงเชื่อมกับ it เป็น bought it ได้เลย I'm glad to have bought it. I'm glad to have bought it. Bought it. โอ้ยดีใจนะคะที่ซื้อไปครั้งที่แล้วดีใช้ดีอะไรดีพอใจมาก I'm glad to have bought it. I'm glad to have bought it. I'm glad to have bought it. อ่าได้ยังถ้าไม่ได้จุกรูก่อนนะคะ แล้วก็ย้อนไปย้อนมาฝึกกันค่ะ และประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคขอบคุณลูกค้าที่มาแบบทำงานให้กับบริษัทเราอย่างดีมากอ่าคุณอยากจะชมนิดนึง แต่ไม่อยากจะพูดแค่ thank you แต่อยากชมด้วยความขอบคุณที่แบบขอบคุณมากที่ทำงานมาได้ดีขนาดนี้ บริการได้ดีขนาดนี้ คุณสามารถพูดประโยคนี้ค่ะ Greatest appreciation to you and your team for the outstanding job you did for us. Greatest appreciation คำว่า great นะคะ มีกระกระ great แล้วก็ tis นะคะ สามารถออกนิดๆเบาๆ ไม่ดังมาก greatest greatest appreciation appre นะคะ appre ตรง pre ดังๆนะ เสียง pre อย่าลืมเสียง r ด้วยนะ r r Appre appre greatest appreciation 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 มาจาก appreciate. I appreciate your smile. I appreciate your help. I appreciate your support. Greatest appreciation ก็คือ greatest thanks นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ to you and your team. To you and your team จบแค่นี้ก็ได้นะคะ Greatest appreciation to you and your team แต่ถ้าอยากจะเฉพาะเจาะจงเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ สามารถเติมคำว่า for อ่า for อะไรอุ้ยขอบคุณมากโปรเจกต์จากบริษัทคุณทำให้เราดีมากเลยอะ Greatest appreciation to you and your team for the outstanding job you did for us. For the outstanding job you did for us. Outstanding outstanding อ่าเป็นแบบที่โดดเด่นที่ดีมากที่มีเอกลักษณ์ outstanding อ่ะเวลาพูดไม่ใช่แบบช้าอย่างนี้นะคะพอคุณขอบคุณคุณขอบคุณได้ไม่เกินสามวิ พูดให้จบภายในสามวิ <laughs> อ่ะสิบวิก็ได้อ่ะดังนั้นนะคะ ท่องไว้ก่อน ท่องไว้ก่อนให้มันอยู่ในหัวคุณอ่ะช้าก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ยังไง Greatest appreciation to you and your team for the outstanding job you did for us. เวลาพูดนะ พูดภาษาอังกฤษคุณไม่ได้อ่านโน้ตแล้วก็พูดนะ แต่ว่าคุณพูดจากความทรงจำนะ สิ่งที่คุณจำได้ สิ่งที่คุณได้ยินบ่อยๆ ดังนั้นใส่เข้าไปค่ะ ถ้ายังไม่มี อ่า ตอนนี้เลย Greatest appreciation to you and your team for the outstanding job you did for us. ฝรั่งไม่รู้ค่ะว่าเราฝึกมาร้อยรอบค่ะ ประโยคนี้ <laughs> แต่เราพูดเราพูดได้ครั้งเดียว ดังนั้นฝึกไว้ค่ะ ตอนนี้พออยากถามคุณว่าคุณจะได้ใช้ประโยคไหนในเร็วๆนี้บ้างคะ หรือถ้าไม่ได้ใช้ชอบประโยคไหนที่สุด พิมพ์ประโยคที่ชอบมาเลยเพื่อทบทวน คุณจะได้จำได้ใช้เป็นค่ะ เดี๋ยวพลอยจะอ่านอีกรอบนึงนะคะ อ่า ในขณะที่ฝึกอ่านไว้พร้อมพลอยก็เลือกไปด้วยนะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วจุกรูเราพูดตามพลอยนะคะ I'm happy with it. I'm satisfied with it. Couldn't complain at all. I would definitely recommend it. It fits me very well, thanks. I'm glad to have bought it. Greatest appreciation to you and your team for the outstanding job you did for us. ประโยคไหนชอบที่สุดคะ เลือกเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยและทีมงานสาวๆๆของเราได้เติบโตต่อไปนะคะ และนำคอนเทนต์ดีๆให้คุณมาพูดอังกฤษได้อย่างมั่นใจอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีวันที่ดีนะคะ Have a good day, ladies. Bye. มันดุกดิกตั้งแต่ตอนไหนฉันไม่รู้ อ่ะ วันนี้นะคะ มีมาเลือกให้สวยเวลาที่ I would declare with it อีกแล้วนะคะ with it ก็แบบกรุกรุ